โอ้โหทำไม
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ TOYOTA HARRIER นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้ว สเปค RAM 6 ROM 128 CPU 8 Core นะครับ
ขับรถครับ
รถรุ่นนี้มี power amp ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ งานติดตั้งตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ปุ่ม control พวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะครับลดเสียงเพิ่มเสียง ดูหนังฟังเพลงครบจบในเครื่องเดียวนะครับ ประมวลผลไวสุดๆนะครับ ตัวนี้ท็อปสุดในตลาดแล้วนะครับ เป็นรุ่นสเปคแรม6นะครับ
ภาษาสำเนียงเนี่ยกูไม่เคยอย่างจักเทียโอ้มันอัศวินอยู่แล้วเพื่อน
นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ มี power amp มานะครับ บางที่อาจจะติดตั้งไปแล้วไม่มีเสียงนะครับ ต้องตัดต่อสายไฟแต่ที่นี่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตรงรุ่นนะครับ
ผลงานเพลงที่ทุกท่าน คอยรอ รอคอย Let's go.
เสียงดีมากๆนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ คันนี้ก็เพิ่มกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ โชว์ที่จอ Android นะครับ กล้องบันทึกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ปรับเลนส์ได้นะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ